ฝันเห็นโคมตะเกียง ฝันเห็นคนหิ้วโคมตะเกียงเดินผ่านหน้าไป หรือฝันว่าได้หิ้วโคมตะเกียง มีคนนำหน้าพาเราเดินไป ทำนายว่าจะได้รับข่าวดี หรือได้เดินทางไกลไปในหน้าที่ และจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนคุ้มค่าในการเดินทาง ด้านความรัก คุณต้องใช้เวลาหลายปีในการดูแลหัวใจซึ่งกันและกัน ถ้าผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้จะดี และจะได้อยู่เป็นคู่ชีวิต ปัญหาเรื่องทั่วไป หากมีปัญหาหรือเรื่องร้อนใจในช่วงนี้ ให้พยายามปรึกษาเข้าหาผู้ใหญ่ หรือปรึกษาผู้รู้เพื่อหาทางออก อย่าใช้แค่สติปัญญาหรือความรู้ของตัวเอง อาจจะทำให้แก้ปัญหาได้ไม่ดีเท่าที่ควร ทางที่ดี หาคนที่มีประสบการณ์มาช่วยแก้ปัญหาได้ เรื่องการงานการเงิน อาชีพที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว การตลาด กำลังจะรุ่งและมาแรง ธุรกิจอาหารดี การเงิน ลงทุนกำลังได้ผลดี โดยเฉพาะร้านอาหาร หนี้สินกำลังจะดีขึ้น ให้ใช้การเจรจากัน เลขเสี่ยงโชค 44 48 49 448 449 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ